แอนโดรกราฟิช Refreshing Mouth Spray สเปรย์ระงับกลิ่นปากหลังรับประทานอาหาร และลมหายใจหอมสดชื่นยาวนาน
กลับมาคุยกันต่อนะคะ มาที่เรื่องของปัญหาแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ที่ตั้งฐานปฏิบัติการอยู่ในฝั่งตรงข้ามแม่สอดจังหวัดตากของเรานะคะ ที่เมืองตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกกันว่าเป็น scam city กันเลยนะคะ จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมัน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 มีสัญญาณมาตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีแล้วที่มีดาราจีนดาราจีนที่เขาแบบถูกหลอกมาว่าจะให้ casting แล้วก็จะมาถ่ายทำหนังที่เมืองไทย ปรากฏว่าหายตัวไปโดนคนโดนคนเอาขึ้นรถผ่านแม่สอดข้ามฝั่งไป แล้วก็เลยทำให้ใช่ค่ะเลยทำให้เป็นข่าวการตามหาตัว
ไปโผล่พม่าเมียวดี
แล้วสุดท้ายเนี่ยทางการไทยก็สามารถประสานสองวันนะคะ ประสานส่งตัวนายซิงซิงเนี่ยกลับประเทศได้นะคะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยคือยอดภูเขาน้ำแข็งของกรณีค้ามนุษย์ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ต่างๆเหล่านี้นะคะ แล้วก็บวกกับที่เราเคยเล่าให้ฟังว่ามีคอนเสิร์ตของดาราฮ่องกงที่ยกเลิกการแสดงในเมืองไทยไป เพราะว่าเป็นห่วงความปลอดภัยของแฟนคลับชาวจีนว่าเมืองไทยดูจะเป็นแบบทางผ่านของแก๊งค้ามนุษย์ แล้วก็เป็นแหล่งแบบ
อาชญากรข้ามชาติเยอะแยะไปหมด
อาชญากรเออคอลเซ็นเตอร์นู่นนี่นั่นเนี่ยจนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงความมั่นคงของจีน บินเข้าแม่สอด แล้วก็ไปยืนดูเลยนะคะ ไปส่องเลยว่านี่มันมองเห็นใกล้แค่เอื้อมว่าคาสิโน แหล่งลงทุนจีนเทานู่นนี่นั่นเนี่ยมันอยู่แค่ตรงนี้เองทำไมรัฐบาลคุณไม่ทำอะไร ทางการคุณไม่ทำอะไรหรออะไรอย่างนี้นะคะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านนี้คือนายหลิวจงอีค่ะ ผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงความมั่นคงและสาธารณะของประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนและคณะเดินทางไปที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะคะ โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากพลตำรวจตรีสำริดเอมกมลและนายสวนิตสุริยะกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้การต้อนรับนะคะ โดย เดินทางไปหลายจุดด้วยกันค่ะ ไปทั้งบริเวณชายแดนไทยเมียนมาที่บ้านวังแก้วตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดเพื่อสังเกต เหตุการณ์เพื่อสังเกตการพื้นที่ชาวจีนไปลงทุนในเมืองชเวโกโกที่จังหวัดเมียวดี รัฐกะเหรี่ยงของประเทศเมียนมานะคะ แล้วก็ต่อมาเนี่ยก็ไปที่บ้านแม่กุที่ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอด เพื่อไปดูบ่อนคาสิโน เค เค พาร์คที่มีชื่อโด่งดังมากที่สุด แล้วก็นายหลิวเนี่ยยังได้สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ไทย จากนั้นคณะก็เดินทางกลับไปที่อำเภอแม่สอดเพื่อประชุมหารือกับเจ้าหน้าที่ไทยอีกครั้งที่สำนักงานด่านตรวจคนเข้าเมือง อันนี้คือเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา นี่แหละมันก็เลยเป็นเหมือนชนวนที่ทำให้แบบทางการไทยเพิ่งจะตื่นตัว ไอ้ที่แบบนักท่องเที่ยวจีนเขาลดหายไป แล้วก็คอนเสิร์ตยกเลิกไปอะไรยังไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะคะยังไม่ค่อยรู้ว่ามันว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขแล้วพอคนจีนพอรัฐมนตรีของจีนมาเนี่ยถึงได้มาตื่นตัวว่าเฮ้ย ไฟอ่ะก็ซื้อจากเราเครือข่ายโทรศัพท์มือถือที่มันใช้หลอกโทรมาหาเราก็ของเราทำไมเราไม่ทำอะไร
ก็ของเรา
น้ำมันตามเติมรถยนต์มันก็ต้องเอาจากไทย
ทีนี้เมื่อ
อาหารการกินทุกอย่างต้องส่งจากเราไปหมด
พอพอถามไปเรื่องไฟเนี่ยตัดไฟเลยดีไหมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางมหาดไทยเขาก็ออกมาบอกว่า
ยังทะเลาะไม่เลิก
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราเนี่ย จะจะตัดไฟได้ก็แต่เมื่อฝ่ายต้องรับคำสั่งมาจากฝ่ายความมั่นคงเพราะว่ามหาดไทยเนี่ยดูแลความมั่นคงภายในแต่เรื่องนี้มันเป็นเหตุที่เกิดนอกราชอาณาจักรเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นนโยบายลงมาก็เลยทำให้วันนี้ค่ะวันนี้ฉัตรชัยบางชวดเลขาสมช.ค่ะบอกว่าการพิจารณาระงับการจ่ายไฟบริเวณพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมาที่ว่าเป็นพื้นที่ต้องสงสัยว่าเป็นฐานของขบวนการมิจฉาชีพนะคะวันนี้สามกุมภาพันธ์ตั้งแต่แปดโมงเช้า แปดโมงครึ่งก็จะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่สำนักงานสมช.เพื่อประมวลข้อมูลด้านความมั่นคงก่อนจะส่งให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพิจารณาดำเนินการและหารือกับคู่สัญญาซึ่งการส่งข้อมูลให้กฟผ.เป็นไปตามกระทรวงมหาดไทยทำหนังสือสอบถามความเห็นมาเพราะว่ามทหนูมทหนึ่งเนี่ยล่อนหนังสือไปเลยว่าเอาไงจะทำยังไงต้องทำยังไงถามไปยังฝ่ายความมั่นคงว่าจะให้ทำยังไงจะให้มหาดไทยทำไงอะไรอย่างนี้
ผมว่านี่มันปลายเหตุ ต้นเหตุถามว่า บ่อนที่ตั้งอยู่ในแดนพม่าเนี่ยใครถือหุ้น
ค่ะ
ใครเจ้าของ
ค่ะ
คนไทยหรือคนจีนหรือคนพม่า
แหมมันจะต้องเป็น
ลงทุนร่วมกัน
เออเออหรือเปล่าคะ
เออแล้วภายใต้
ไทยด้วยจีนด้วยพม่าด้วย
ภายใต้กฎหมายสองประเทศพม่ากับไทยเนี่ยร่วมมือกันได้ไหม ในเรื่องที่ผิดกฎหมายแล้วก็เดือดร้อนคนอื่นเนี่ยได้ไหม ผมว่ามานั่งคิดปลายเหตุอะต้นเหตุอยู่ที่ว่าใครเป็นเจ้าของ
อืม อืมอืมอืม
พม่าจีนหรือไทย
อืม
แล้วมาทำผิดกฎหมายเนี่ยที่สองประเทศเดือดร้อนเนี่ยนะทำไมไม่ร่วมมือกันและจัดการล่ะ
อืม
ถ้าจีนไม่มาผมเชื่อว่าหลับนะไม่ตื่นหรอก
ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญคือจีนเขารู้มานานแล้วเขานั่งอยู่ที่ประเทศเขาก็เห็นหมดแหละ
ก็เขามา
ดาวเทียมก็ส่องลงมาเห็นเลยไอ้นักพนันออกมายืนฉี่ข้างตึกเขาก็ยังรู้
เขาชี้เป้าเลยว่า มันชื่ออะไร
ใช่
แล้วอยู่ที่ไหนแล้วในเมืองจีนอยู่ที่ไหนเมืองไทยอยู่ก็ชี้มาหมด
ใช่ เขามาเพื่อมากระตุ้นด้วยตัวเอง
เอาข้อมูลมาให้อะ
แล้วก็มาข้อมูลมาให้แล้วก็ได้พูดได้ฟังว่าตกลงแล้วไทยจะทำไหมตอนนี้ยังเถียงกันไอ้เรื่องตัดไฟแต่ชาวบ้านเนี่ยนะพอมายี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าปั๊บค้างไฟยี่สิบบาทต้องเอาตังค์นี่เหน็บไว้บนหลังคาจากนะเพราะอะไรไม่กลัวตัดไฟเพราะตัดไฟต้องไปเสียอีกร้อยหนึ่ง
คุณต้องดูผลประโยชน์
พอชาวบ้านตัดไฟเดี๋ยวตัดแม่ง
คุณต้องดูผลประโยชน์แปลกๆใครส่งสินค้าไปขาย
อ่า
อืม
ได้ประโยชน์จากการส่งสินค้าไปขาย
อืม
ไอ้พวกนี้เป็นคนซื้อ
เออ
อืม
บอลมีตังค์นี่
คุณนุกครับ
ค่ะ
คุณนุกกับพี่มาศครับ ผมคิดว่าครั้งนี้เนี่ยนะตัวแทนของคุณหลิวเนี่ยตัวแทนของจีนเนี่ยเขาเรียกเดินทางเข้ามาในประเทศไทยตบหัวกะโหลก เอ่อเด็กผู้หญิงที่เป็นนายกคนไทยอ่ะ ชื่ออุ๋งอิงอ่ะเต็มที่เลย มาตบถึงในเมืองไทยแล้วก็ตบคนในประเทศไทยที่เป็นข้าราชการรวมทั้งนักการเมืองว่า มึงโง่หรือไงมึงไม่รู้หรือว่าประเทศมึงเนี่ยคนไทยถูกโกง ถูกคอลเซ็นเตอร์ถูกการพนันออนไลน์เนี่ย เอาเงินต่อแต่ละปีมหาศาลเลยแล้วพวกมึงไม่รู้หรือไงหรือว่าพวกมึงโกงกันอยู่คอร์รัปชันอยู่ด้วยเลย เลยทำเป็นโง่ไม่รู้เรื่อง ไอ้นี่คือสิ่งที่คนจีนเนี่ยเขามาบอกว่า นักการเมืองในประเทศไทยแม่งโคตรโง่และโคตรขี้โกงเลย เพราะมันเป็นการเปิดเผยหมดเลยนะว่าเฮ้ย ไอ้คอลเซ็นเตอร์มันอยู่ชายแดนมึงมึงเอาอาหารไปขายมึงส่งไฟไปให้มึงให้ทุกอย่างเนี่ยเพื่อให้เขามาโกงคนไทย แล้ววันนี้มึงยังถามหาความมั่นคงว่าเฮ้ยมันใช่ความมั่นคงไหมไอ้โง่เฮ้ยมึงเนี่ยโง่จริงๆเพราะนี่แหละคือความมั่นคงละก็เงินคนไทยถูกโกงทุกวัน แล้วมึงไม่รู้ได้ยังไงยกเว้นมึงมีส่วนเอี่ยวด้วยเท่านั้นเอง
อืม
ผมคิดว่ารัฐบาลจีนมาเปิดหน้ากากนักการเมืองไทยว่ามึงขี้โกงกัน คนในประเทศของมึงมึงยังไม่ดูแลเลย นี่นี่เขามาบอกความจริงให้เรารู้นะ
ค่ะ
ที่เมียวดีที่พม่าไม่พอคุณชัด ต่อไปนี่ไม่ต้องไปถึงพม่าแล้วจะตั้งที่เมืองไทยกี่แห่งนะ
ต่อไปอยู่ที่เมืองไทยเลยค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ก็ก็คุณทักษิณ
ทั้งคาสิโนทั้งพนันออนไลน์ค่ะ
เขาเตรียมกวาดล้างไอ้นี่แล้วเตรียมปัดกวาดแล้วที่เอ่ออะไรนะท่าเรือคลองเตย
จะเปิด ออนไลน์ในเมืองไทย
เออ
เพื่อจะให้ทำเป็นคาสิโน
เออ และ
ดูสิเอามันกลางเมืองเลย
ขนาดอยู่พม่าอยู่เขมรเราเดือดร้อนถ้าอยู่เมืองไทยเราเดือดร้อนขนาดไหนเนี่ย
แล้วก็ตอนนี้นะคะ ทางกรมการปกครองค่ะ เขาได้เปิดรับฟังความเห็นแล้วนะคะ กรณีที่ เอ่อ มติครม.เมื่อสัก สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มีมติให้แก้ไขพรบการพนัน คือตอนนั้นเนี่ยมันมีเรื่อง เรื่อง ผ่านมติครม.คือเห็นชอบร่างสถานบันเทิงครบวงจรใช่ไหมคะ และในวันเดียวกันเนี่ยก็คือเห็นชอบแก้ไขพรบการพนันด้วย แต่ว่าความที่แบบ เอ่อ เรื่องอื่นมันกลบ
มันเล็กกว่า
มันกลบไปหมด เพราะฉะนั้นเรื่องการแก้ไขพรบการพนันเนี่ยมันก็เลยเงียบไป
อ่า
แต่ว่าครม.เนี่ยมันมติเห็นชอบแล้ว แก้ไขเพื่ออะไร เพื่อที่จะได้เปิดพนันออนไลน์ได้นะคะ
สอดคล้องกัน
ทีนี้ตามขั้นตอนเนี่ยกรมการปกครองเขาก็ต้องเปิดรับฟังความเห็น ขณะนี้เนี่ยเขาเปิดรับฟังความคิดเห็นอยู่ตั้งแต่ สามสิบ มกราคมถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็เลยมีความคิดเห็นนะคะ จาก รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชิตตะวันชนะกุล อาจารย์เศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าเนี่ยมันส่อการรื้อกฎหมายพนันเนี่ยค่ะ มันส่อว่าจะผิดรัฐธรรมนูญ คืออาจารย์เอากฎหมายมาพูดเลย นี่ยังไม่ได้พูดถึงในแง่เศรษฐศาสตร์ ในแง่สังคม ในแง่ศีลธรรมนะคะ คืออาจารย์บอกว่าครม.ที่มีมติเห็นชอบให้แก้ไขกฎหมายการพนัน เพื่อให้การพนันออนไลน์เป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมาย พร้อมกับร่างกฎหมายสถานบันเทิงครบวงจรนะคะ ทั้งทางที่พรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นนโยบายหาเสียง ซึ่งมันต้องรายงานต่อกกต.ตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด แห่งพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง รวมถึงไม่เคยศึกษาผลกระทบใดๆ ตามวิสัยของผู้ออกนโยบายสาธารณะพึงกระทำ จะถือว่าครม.เนี่ยไม่ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายและเป็นการฝ่าฝืนมาตรา สาม วรรคสองของรัฐธรรมนูญ มติครม.ดังกล่าวเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งเป็นกฎหมายไม่ชอบด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุด อีกทั้งนายกและรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคย่อมรู้หรือควรรู้ได้ว่าพรรคของตนเนี่ยมีการรายงานนโยบายใดบ้างต่อกกต.แต่นี่ยังดึงดันผลักดันนโยบายที่ไม่ได้ระบุเอาไว้ในรายงานต่อกกต.นายกและรัฐมนตรีก็จะเข้าข่ายพฤติกรรมขาดความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์และฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงเช่นกัน
เอาง่ายๆดีกว่า
อืม
จากรายงาน call center เนี่ยนะ เงินที่ได้จากหลอกหลอกลวงเหยื่อเนี่ยเอาไปฟอกในคอมเพล็กซ์ต่างๆ
ค่ะ
แล้วเราตั้งให้มันฟอกตั้งสี่ห้าแห่งอ่ะ
ค่ะ
เออ
ทีนี้นักข่าวถามว่า นักข่าวถามดอกเตอร์ชิตตะวันนะคะ บอกว่ารัฐบาลเนี่ยมักจะอ้างว่าการนำธุรกิจใต้ดินมาอยู่บนดินมันจะสร้างรายได้มหาศาลใช่ไหมคะ อาจารย์บอกว่ารายได้จากการพนันเนี่ยมันเป็นประโยชน์ระยะสั้น แต่การมีบ่อนและพนันออนไลน์ถูกกฎหมายที่ประชาชนเข้าถึงง่ายเนี่ยมันจะทำลายความมั่นคงของชาติผู้นำประเทศที่เขามีวิสัยทัศน์เขาจะมองเห็นประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน และไม่ทำให้การพนันเป็นกิจกรรมที่ถูกกฎหมาย อาจารย์ยกตัวอย่างประเทศจีนค่ะ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า รัฐบาลจีนประกาศให้การพนันทุกชนิดเป็นสิ่งผิดกฎหมาย และการเล่นพนันของชาวจีนในประเทศอื่น ก็ถือว่าฝ่าฝืนกฎหมายเช่นกัน แม้ว่าปัจจุบันนี้พลเมืองจีนเนี่ยเขาจะนิยมออกไปเล่น คือใช้จ่ายเงินจากการพนันเนี่ยค่ะที่ออกไปเล่นนอกนอกจีนแผ่นดินใหญ่เนี่ยเขาบอกมูลค่าเนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยสี่ เดี๋ยวกันนะคะ เป็นพันเป็นพันล้านดอลลาร์ แต่ประธานาธิบดีเขาก็ไม่มีความเห็นว่า เฮ้ย อย่าให้เงินรั่วไหลออกนอกประเทศ มาทำให้ทำในประเทศแล้วทำรายได้ให้ประเทศดีกว่า เขาไม่คิดอย่างนั้นนะคะ แม้ว่าคนจีนจะออกไปเล่นเหมือนกัน คือบ้านเรายังบอกว่า เนี่ยคนไทยยังไงก็ออกไปเล่น ทั้งปอยเปตทั้งมาเก๊าใช่ไหม ให้เขาออกไปเล่นข้างนอกรายได้มันรั่วไหลเอามาเล่นในบ้านดีกว่าจีนไม่คิดอย่างนั้นค่ะนอกจากจีนไม่คิดอย่างนั้นแล้วนะคะจีนยังพยายามผลักดันอย่างมาเก๊ามาเก๊าเนี่ยเขามีธุรกิจคาสิโนใช่ไหมคะจีนบอกว่าจีนพยายามผลักดันให้มาเก๊าเนี่ยเอ่อเข้มแข็งด้วยเศรษฐกิจของตัวเองคือพยายามที่จะลดลดรายได้จากการพนันแล้วก็หาจุดแข็งแบบเอ่อให้มีความ
ด้านอื่น
ด้านอื่นให้เป็นให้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 แข็งด้วยเศรษฐกิจของตัวเองอันนี้คือคาสิโนที่มาเก๊าเนี่ยลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับอดีตนะคะประธานาธิบดีสีจิ้นผิงสีจิ้นผิงเนี่ย เคยปราศัยกระตุ้นให้มาเก๊าลดการขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยอุตสาหกรรมการพนันแต่ให้เพิ่มขีดความสามารถในอุตสาหกรรมด้านอื่นๆแทนนี่
เอาเอาง่ายๆว่าการพนันเนี่ยมันมอมัวเมาประชาชนมอมคนเล่นไม่มีทางคิดอย่างอื่นหรอกจีนเขาเน้น
แล้ว
เทคโนโลยีเขาเน้นวิทยาศาสตร์เขาเน้นไปโน่น
อืมอืมอืม
เน้นการแข่งขันนวัตกรรมก็ไม่นั่งแข่งเรื่องป๊อกเด้งไม่นั่งแข่งเรื่องบาคาร่าหรอก
ค่ะ
เอางี้ดีกว่าผมไม่รู้ว่าพี่สมมุตินะพี่เล่นการพนันไปต่างประเทศแต่พี่ก็บอกว่าพี่ไปพักผ่อนฮ่องกงไปอะไรแล้วผมจะรู้ได้ไงและถามว่าสมมุติมีในไทย
ค่ะ
พี่จะหยุดไปไหมเพราะถ้าพี่เข้ามาอยู่ในนี้มันบอกมันจะมีกล้องมีอะไรทุกอย่างเขาก็เอามาแฉออกมาได้ถูกไหมว่าโอเค <laughs> มีใครบ้างเล่นการพนันและถามไอ้นักพนันที่ไหนมันจะกลับมาเล่นอยู่ในประเทศเพราะมันหนีเมียออกไปต่างประเทศโน่น มันไม่บอกหรอกมันแล้วมันจะเอามานี่เมียมาเข้าบ่อนด้วยสิมันไปที่นู่นมันมีเมียอยู่ที่นู่นอีกมันมี มันไม่ใช่แต่บ่อนอย่างเดียวนะคาสิโนอ่ะมันมีโสเภณีด้วยมันมีซ่องอะไรอยู่นั้นครบหมดอ่ะแล้วเรื่องอะไรที่จะมาอยู่ในไทยวะซ้ำซากอยู่มันก็แห่ไปนู่นอยู่ดีมันไม่เอาเงินมาเล่นในบ่อนนี้โง่หรอกมันก็ไปเล่นที่ข้างนอกแล้วคนที่มันเล่นนะตัวใหญ่ๆทั้งนั้นคุณจะเอานายทหารใหญ่ๆไหมมันเคยเสียที่บ่อนปอยเป็ด เป็นร้อยล้านแล้วกลับไม่ได้เขายึดไว้เลยไอ้เสดังๆอะไรนั่นน่ะเพื่อนผมเป็นเพื่อนกันมันบอกเฮ้ยมึงช่วยกูหน่อยเอาออก ผลที่สุดมันออกมาเองมันเล่นพนันตอบได้อีกสองร้อยล้าน การพนันมันเป็นอย่างนี้ เออเพื่อนผมเนี่ยมันก็เป็นอดีตตำรวจด้วยมันก็เล่นการพนันจนหมดตัว
ผม ผมบอก ผมบอกให้เลยนะว่าผมไม่เอาตามคุณทักษิณแน่นอน
คุณจะเอาอย่าเอาใครมาจะได้เอาบอกให้ใครเป็นนักพนัน
ผมบอกได้เลยว่าผมไม่เอาตามคุณทักษิณแน่นอนเพราะว่าอะไรคุณทักษิณจูงจมูกลูกสาวไปเลยเพราะว่าอุ๊งอิ๊งมันไม่มีความรู้มันไม่มีความเข้าใจในสังคมของประเทศไทย และที่สำคัญคือว่ามันจะกลายเป็นแหล่งฟอกเงิน ถ้าเจ้าของบ่อนการพนันนี่นะทักษิณตั้งขึ้นมาเนี่ยมันจะสนิทกันแล้วมันก็สนิทกันด้วยพวกสิงคโปร์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีการฟอกเงิน แทนที่จะไปพัฒนาเรื่องการดำรงชีวิตของคน คุณคิดดูดิวันนี้อาหารเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญแต่มันเคยทำให้อาหารไทยเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทั่วโลกเนี่ยยอมรับแล้วก็เป็น แหล่งการค้าขายไหม ท่านผู้ชมลองคิดดูว่าร้านอาหารไทยในอเมริกาในยุโรปเนี่ยนะทำเงินมหาศาล นักการเมืองอเมริกาก็ไปกินนักกอล์ฟใหญ่ๆก็ไปกินกันหมด แต่ว่าเราไม่ได้พัฒนาด้านการเกษตรเลย ไม่มีการพัฒนาว่า จะทำยังไงให้การเกษตรเราปลอดสารพิษ ทำให้บ้านเมืองของเราเนี่ย อาหารเกษตรมันมีค่าแปรรูปให้ดี เราไม่ได้คิดเลยทักษิณไม่ได้คิดหาอะไรเลยคิดอย่างเดียวการพนัน ออนไลน์การพนันคาสิโนมึงเกิดมาทำหาอะไรวะไอ้คนแบบเนี้ยมันเกิดมาเพื่อจะทำลายบ้านเมืองเลย นี่แหละครับผมคิดว่ามัน
อย่างที่
ค่ะ
ไม่มีทางที่เราจะหนุนได้เลย
ที่ชัดพูดอ่ะอาหารเราเนี่ยเด่นมากเยอะแยะทำไม เค เอฟ ซี เข้าไปได้ทั่วโลกทำไมราเมงญี่ปุ่นไปทั่วโลกและทำไมผัดไทยเราไม่ไปต้มยำกุ้งเราไม่ไปแล้วใครจะเป็นแฟรนไชส์ต้มยำกุ้งมาเลยเราขึ้นป้ายเลยเนี่ยยี่ห้อต้มยำกุ้งไทยแลนด์อะไรต่างๆออกไปให้ทั่วโลกแล้วเราก็ส่งวัตถุดิบของเราไปส่งพ่อครัวของเราไปแล้วทำไมไม่ทำแบบนั้นทั้งที่เราทำได้
ใช่ ใช่ ใช่
เห็นไหมเพราะว่าอย่างที่บอกนักการเมืองมันคิดแต่ผลประโยชน์ของตัวมันคิดแต่ผลประโยชน์ของพรรคมันพวกมันโคตรเหง้ามันไม่ได้คิดถึงประชาชนมันถึงเอาอีคนโง่ๆมาปกครองแล้วเราก็ยอมรับมันอย่างนั้นหรือ ผมบอกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเลยอย่าไปคุยกันเลยอีคนเซ่อๆมันไร้วุฒิภาวะไปทำไมไปคุยไขขี้หน้าเขาอยู่บ้านก็ไขขี้หน้าแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเนี่ยประชาชนมันถึงเบื่อเรื่องการเมืองเขาถึงไม่ไปเลือกตั้งให้เห็นว่ากูเบื่อพวกมึง
เอาง่ายๆนะ อะไรที่มันรวยช้านะแล้วมันเหนื่อยนะนักการเมืองไม่ทำหรอก นักการเมืองต้องทำเร็วรวยเร็ว แล้วก็เลิก
อืม อืม
นักการเมืองไม่ทำยาวๆหรอก
กอบโกยไว้ก่อน กอบโกยไว้ก่อน เพราะว่าไม่รู้อยู่อีกนานแค่ไหน
ใช่
เขาถึงบอกเขาจะไปกินไวๆกัน
อ่า
ไปกินไอ้ช้าๆไม่เป็น
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่คุณพูดนี่นะพัฒนาเนี้ยมันยั่งยืนจริงแต่มันรวยช้า
ต้องกินไวๆ
ไอ้นักการเมืองต้องการรวยเร็วเพราะอะไรเลือกตั้งเที่ยวหน้าจะเอาที่ไหนไปจ่ายคนชื่อเสียง
ค่ะ
คนขายเสียงล่ะ
อาๆ
อยู่ตรงนี้
ค่ะ
เพราะเที่ยวนี้ก็จ่ายไปเยอะละ
เออ
เนี่ยเที่ยวนี้ที่เลือกตั้ง
แล้วจะถอนทุนยังไงอ่ะ
เงินสะพัด
ถ้าคาสิโนไม่ออกอ่ะ เออ
อืม ๆ ทีนี้ เอ่อ เรื่อง เรื่องนโยบายที่มีผลกระทบแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่านายกแพทองธารเนี่ยจะไม่ ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลย ไม่มีสคริปต์ให้เธอพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ คือเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการจัดรายการแบบนายกพบประชาชนอะไรอย่างนี้วันแรกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราพักกันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาว่าอุ๊งอิ๊งพูดอะไรบ้าง แล้วก็ช่วงนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็น เป็น เอ่ แนวทางการหาเงินของของสื่อนะคะ ที่เขาจะจัดพวกแบบ dinner talk อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เปิดมีโต๊ะจีน ขายโต๊ะจีน แล้วก็เชิญเนี่ยบรรดา พ่อกับลูกมาแสดงวิสัยทัศน์นี่ล่าสุดเนี่ยมีอีกสื่อหนึ่งกำลังกำลังจะเปิด dinner talk นะคะจะเชิญอุ๊งอิ๊งมาแสดงวิสัยทัศน์
เหรอ
โอ้ยไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมาแสดงนะคะ
โอ้
<laughs> แล้วก็รวมไปถึงความเคลื่อนไหวของทักษิณที่ตอนนี้ได้รับอนุญาตให้เดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปอยู่มาเลเซียแล้วมีการเผยแพร่ภาพด้วย
แล้วดูซิว่าทำอะไรบ้าง ไปคุยเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวได้ดู
ใช่อะเดี๋ยวพักกันก่อนนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ